สวัสดีค่ะชาวราศีกุมภ์ทุกๆท่านในคลิปนี้ก็มาเปิดไพ่ทาโร่นะคะทายดวงในเดือนกุมภาพันธ์ ชาวราศีกุมก็เป็นชาวธาตุลมนะคะสัญลักษณ์ก็จะเป็นคนโทเทน้ำนะคะหรือบางทีก็จะเป็นรูปคนแบกคนโทนะคะ คนธาตุลมก็จะเป็นคนที่ตัดสินใจอะไรได้ว่องว่องไวนะคะค่อนข้างจะทันต่อสถานการณ์รอบตัวเองนะคะ โอเคนี่ก็คร่าวๆนะคะเรามาดูไพ่กันดีกว่านะคะสำหรับเดือนนี้นะคะไพ่ตัวตนนะคะส่วนใหญ่ก็จะดูไพ่เราก่อนนะคะมีไพ่สามเหรียญนะคะในเดือนนี้นะคะกับไพ่เดอะมูนนะคะสามเหรียญก็เป็นลักษณะของคนที่ว่ามีรายได้หลายทางนะมีไพ่แปะเหรียญเข้ามาด้วยนะคะคนที่แบบกำลังจะมองหาอาชีพหรือว่าบางทีกำลังลงมือทำนะคะ มีรายได้เข้ามาอีกด้านหนึ่งนะคะเดอะมูนก็คือเป็นลักษณะของความกังวลใจนะคะกับสิ่งที่กำลังทำอยู่นะคะ ตัว The Moon นี่อาจจะหมายถึงความกังวลใจไม่ใช่เฉพาะเรื่องงานเรื่องเดียวนะคะอาจจะมีหลายด้านนะคะมีหลายมิติเหมือนกันนะคะสำหรับ The Moon นะคะแต่ว่าไอ้ตัวสามเหรียญนี่ก็จะหมายส่วนใหญ่ก็จะหมายเกี่ยวกับทางด้านรายได้นะคะหรือว่า เงินทองที่จะไหลเข้ามานะคะรวมถึงการพบปะกับเพื่อนฝูงส่วนใหญ่จะเป็นเพื่อนที่แบบว่านำสิ่งดีๆเข้ามาให้เรานะคะมันเป็น เหมือนกับว่าแนะนำอะไรดีๆจะมีสิ่งที่ดีๆเข้ามานะคะสำหรับสามเหรียญตัวนี้นะคะ แล้วเรามาดูไพ่ใบสุดท้ายนะคะใบสุดท้ายก็จะหมายถึงคล้ายๆคล้ายๆกับว่าเป็นแบบสรุปเราจะลงเอยยังไงกันแน่นะคะก็จะเป็น The Fool นะคะ The Fool ก็จะหมายถึงคนที่เป็นเด็กนะเป็นคนที่สามารถที่จะแบบ มีวิสัยมีวิสัยทัศน์ค่อนข้างกว้างนะแล้วก็ เป็นคนใจกล้านะคะมันก็ไม่เชิงใจกล้ามันเหมือนกับว่าเออ ชอบทำอะไรที่มันท้าทายนะรวมถึงชอบท่องเที่ยวอะไรพวกนี้นะคะแต่ว่ามันก็มีจุดอ่อนนะคะแบบว่าคล้ายๆกับว่า ใจกล้ามากเกินไปบางทีเป็นรูปเด็กนะบางทีก็อาจจะขาดความรอบคอบนะคะบางทีก็เชื่อใจคนง่ายเกินไปนะคะและนี่เป็น The Fool กลับหัวนะคะก็อาจจะหมายถึงว่าเราจะเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆแล้วก็ค่อนข้างจะจริงจังด้วยนะคะข้างๆก็จะมีแปดเหรียญนะคะเออแปดเหรียญนะไม่ใช่เจ็ดเหรียญเมื่อกี้พูดผิดคือแปดเหรียญก็หมายถึงว่าการลงมือกระทำเลยนะ จะหาหาหาทางที่จะแบบมีรายได้เข้ามาบางทีก็กำลังทำอยู่นะคะมีรายได้หลายทางประมาณนั้นนะคะ อันนี้ก็โดยทั่วๆไปนะคะมีไพ่ที่น่าสนใจนะคะก็เป็นคล้ายๆกับว่าจับมาเหมือนกันสองสำรับนะคะก็เป็น The Star นะคะ The Star กลับหัวนะคะ The Star นี่ส่วนใหญ่ก็จะให้ผลเหมือนคล้ายๆกับว่าการวางจิตใจวางเฉยอะไรพวกนี้แบบถ้าเป็นการเงินก็จะหมายถึงนิ่งๆนะคะแล้วมันอยู่ในตำแหน่งของเออโชคลาภด้วยนะ The Star นะคะก็อาจจะอืมมีค่าใช้จ่ายเหมือนกับว่าไม่ไม่ใช่ค่าใช้จ่ายคล้ายๆกับว่าเราจะมีเรื่องสวยๆงามๆเกิดขึ้นนะคะเราก็อาจจะได้ ของฟุ่มเฟือยของสวยๆงามๆนะคะแต่ว่า เอ่อทางด้านจิตใจก็หมายถึงการวางเฉยกับ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะโดยเฉพาะเดือนนี้อาจจะมีเรื่องเกี่ยวกับความรักมากเป็นพิเศษนะคะก็อาจจะบางคนก็อาจจะ เอ่อเปลี่ยนแฟนประมาณนั้นนะคะหรือว่าเออเจอคนที่ดีกว่านะคะมีไพ่เดทเข้ามาด้วยเดทนี้นอกจากหมายถึงงานขาวดำแล้วก็ยังหมายถึงการยุติปัญหาเกิดขึ้นนะคะแต่ว่าปัญหามันก็ยังไม่จบสิ้นทีเดียวนะคะจะมีให้แก้ไขต่อไปทั้งเรื่องงานและก็เรื่องความรักนะคะ ตัวเดทเนี่ยมันเป็นได้นะคะหมายถึงการจบสิ้นหรือว่าการเป็นอัศวินโครงกระดูกนะบางทีเขาหมายถึงเทพเจ้าสงครามอะไรพวกนี้ก็หมายถึงคนที่ค่อนข้างแกร่งหรือว่าทนมาพอสมควรแล้วเราก็จะก้าวข้ามสิ่งเหล่านั้นนะคะเนื่องจากมันมีไพ่เกี่ยวกับความรักเยอะนะคะก็อาจจะ ลงไปที่เรื่องความรักนะคะแต่ก็รวมถึงเรื่องการงานก็ได้ค่ะบางคนก็จะหมายถึงการเปลี่ยนงานเปลี่ยนอาชีพนะคะแต่ The Star นี่ได้ไปถึงสองใบนะคะมันให้ผลดีทางด้านแบบการสร้างบุญสร้างกุศลนะคะหรือว่าการที่แบบชำระจิตใจนะคะตัวไพ่ก็จะหมายถึงว่าคล้ายๆกับว่า เราสามารถที่จะดึงดูดสิ่งที่ดีๆเข้าหาเรามาอาจจะเป็นคนที่ดีๆนะคะหรือไม่ก็อาจจะเป็นโชคลาภเงินทองนะคะโดยใช้พลังภายในของเราเนี่ยนะคะคือพลังจากจิตใจไม่ไม่ใช่เป็นหนังกำลังภายในนะคะหมายถึงพลังบวกของข้างข้างข้างในของเราเนี่ยสามารถที่จะดึงมาได้นะคะมีไพ่ Hermit เกิดขึ้นมาด้วยนะคะท่านสามารถที่จะเออ เหมือนกับว่าสร้างพลังในตัวเองแล้วก็ คือ คล้ายๆเป็นแม่เหล็ก พลังบวกอะดึงสิ่งที่ดีๆเข้ามานะมันอยู่ในตำแหน่งของโชคลาภนะก็สามารถที่จะทำได้บางคนก็จะหมายถึงการไปทำบุญนะคะ อาจจะทำบุญให้กับเอ่อ เจ้ากรรมนายเวรหรือให้ให้กับเทวดาของเราก็ได้นะคะตัวตัวไพ่ The Star เนี่ยนะอยู่ในตำแหน่งนี้นะคะมี Hermit ใกล้ๆนะคะเพราะว่า เออมีเรื่องมี High Priestess เข้ามานะคะช่วงนี้เราอาจจะค่อนข้างจะมีอารมณ์อ่อนไหวนะคะ High Priestess เนี่ยนะคะก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับอารมณ์อ่อนไหวแล้วก็บางทีก็จะหมายถึงเกี่ยวกับความรักด้วยนะคะเดือนนี้มีไพ่เกี่ยวกับความรักรักเยอะพอสมควรนะคะแล้วก็อืม คล้ายๆกับว่ามันก็ยังสุขไม่เต็มที่นะความสุขมันยังไม่ มันยังไม่เต็มอิ่มของเรามันเหมือนกับมันมีอะไรขัดๆอยู่อะเนาะ เพราะวันมันมีไพ่สิบถ้วยเข้ามานะความสมหวังในความรักอะไรพวกนี้นะ แล้วก็เออก็ตามนี้นะโชคลาภไม่ใช่ไม่ได้เลยนะคะ เราเราต้องสร้างพลังนะคะสำหรับบางคนสามารถที่จะสร้างพลังเข้ามาได้จะนั่งสมาธิหรือว่าไปทำบุญอะไรเนี่ยทำจิตใจให้ดีๆ ให้ไปแล้วเราก็จะได้รับกลับมาแต่ไม่ใช่ให้จนหมดนะคะหมายถึงว่า เราเราให้เป็นลักษณะที่ว่าทำทำให้จิตใจเรามีความสุขนะคะแล้วก็ไอ้ไอ้อันนี้นะคะมันก็ อีกด้านหนึ่งนะคะยังไม่ต้องให้ก็อาจจะมีความเอ่ออาจจะไปศัลยกรรมตกแต่งมันมันให้ความ เหมือนกับมันให้ผลดีทางด้านแบบความสวยความงามด้วยนะไพ่ The Star เนี่ยแล้วก็ความรักด้วยนะบางบางคนแยกกันอยู่นะบางคนบางคนก็เอออาจจะไปเจอกับคนที่ค่อนข้างจะเจ้าชู้อะไรพวกเนี้ย มันเป็นไพ่มันคล้ายๆเหมือนมันมีไพ่แบบความหลอกลวงอะไรเกิดขึ้นแล้วก็ไพ่แบบ เก้า เก้าถ้วยด้วยเนี่ยมันถึงคนที่แบบค่อนข้างจะแบบดูมีเสน่ห์ดูกุ้มกิ่มนะแล้วก็ไม่เราก็ไม่รู้ว่าเป็นเนื้อคู่แท้หรือเปล่านะคะแต่ว่าเดือนนี้ความรักก็จะเข้ามาเยอะเหมือนกันนะคะ มีรักหลายแบบเลยแหละให้ให้นั่นให้ให้เราดูแลนะคะ ให้เราได้เจอเจอ บางคนก็อาจจะได้เจอเจอกับ คนรักที่ต่างชาติต่างภาษาหรือว่าต่างศาสนานะคะมีไพ่ทั้งไพ่ High Priestess แล้วก็ไพ่ Emperor ก็คือจักรพรรดิมันจะหมายถึงงานต่างประเทศด้วยนะคะนอกจาก ความรักแล้วก็จะหมายถึงพวกงานต่างประเทศที่เราอาจจะโชคดีในด้านนี้นะคะแล้วก็มีไพ่ Empress นะคะ Empress ก็เป็นจักรพรรดินีคือก็จะมีคนช่วยเหลือเราอยู่เสมอนะคะ แต่มีไพ่เดเข้ามาบางคนก็อาจจะมีเหตุจำเป็นที่จะต้องห่างกับคนที่เรารักห่างจากครอบครัวของเราไประยะหนึ่งนะคะคนที่คิดจะเอ่อเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆนะคะ ก็อาจจะต้องเอ่อใช้ความอดทนมากนิดนึงนะคะแต่ว่า อืมเหมือนกับว่ามัน มันอาจจะแบบ ต้องขยันมากขึ้นมันมีไพ่ Chariot ก็คือเอ่อ เป็นไพ่นักรบนะกลับหัวขึ้นมาอะไรพวกนี้หรือบางทีเขาก็หมายถึงว่าคนที่เอ่ออาจจะมีอุปสรรคปัญหาเกี่ยวกับการเดินทางหรือว่าพวกรถลาต่างๆนะแล้วก็ไพ่ปัตตนิก็คือความรัก คู่ครองอ่ะคู่ครองที่เราคบอยู่หรือบางทีก็คู่ค้าคู่สัญญานะคะคนที่จะตกลงทำสัญญาทำอะไรนะคะเกี่ยวกับพวกธุรกรรมบัญ บัญชีกฎหมายธนาคารอะไรพวกนี้ อาจจะ นิ่งไปหน่อยนะคะอาจจะดูเหมือนกับว่าเออมันไม่ค่อยอะไรอย่างนี้เป็นช่วงที่ว่าเราอาจจะรอคอยแล้วเราก็จะวิตกกังวลนะคะเพราะว่า เราก็ไม่รู้ว่าผลมันจะออกเป็นยังไงนะคะมันมีแฮงแมนเกิดขึ้นนะคะ โอเคให้ระวังก็เป็นเอ่อโรคภัยไข้เจ็บนะคะแล้วก็เรื่องเกี่ยวกับเอ่อ ความรักนะมันไม่ใช่ระวังอะไรก็คือ สำหรับบางคนก็อาจจะเจอแบบความรักเอ่ออาจจะแบบ ต่างชาติต่างภาษาหรืออะไรนี่ที่แบบที่บ้านอาจจะไม่พอใจหรืออะไรก็ว่าไปนะมันมีเป็นไพ่มันมันมีหลายใบเกิดขึ้นนะมันลักษณะของความรักนะก็อาจจะวุ่นวายอยู่กับความรักนะคะแล้วก็เอ่อ มีไพ่เอ่อ Devil กับ Magician เข้ามานะคะ Devil นี่ก็คือคล้ายๆกับว่า มันลุ่มหลงมัวเมาในด้านใดด้านหนึ่งรวมถึงการคบเพื่อนนะคะรวมถึงตัวเราด้วยอาจจะแบบเผลอไปกดดันคนที่อยู่รอบๆตัวเรานะคะไม่ว่าจะเป็นคนในครอบครัวหรือว่าคนที่แบบเอ่อที่ทำงานนะคนที่เราไป คุกคีด้วยนะคะมันจะเป็นอย่างนั้นนะไพ่ Devil โอเคมันก็น่าจะตามนี้นะคะก็ สั้นๆก็คือว่าแบบว่าเราก็จะมีความสุขแล้วก็กับ รายได้ที่หรืออาชีพใหม่ๆที่เข้ามานะคะการลงทุนอะไรใหม่ๆนะคะแต่หรือไม่ก็ อาจจะวิตกกังวลเป็นเรื่องของความวิตกกังวลด้วยนะคะเกี่ยวกับสิ่งที่เราจะลงทุนใหม่ๆนะคะแล้วก็การเข้าไปสู่สังคมใหม่ๆการหลอกลวงนะคะแล้วก็รวมให้ระวังถึงความอ่อนไหวของตัวเองด้วยนะคะสุขภาพด้วยจะต้องใช้จ่ายกับเงินที่ว่าเราไม่ค่อยอยากจะจ่ายหรือบางทีก็อาจจะเต็มใจจ่ายก็ได้แลกมากับมันมีไพ่เกี่ยวกับความสวยความงามอยู่ใกล้ๆกับการจ่ายเงินด้วยนะ แล้วก็อาจจะมีคนมาขอยืมเงินอะไรพวกนี้ก็ระวังระวังนิดนึงนะ เออก็ คิดคิดคิดเหตุผลหาเหตุผลมาเยอะๆเพื่อจะจะได้ไม่ต้องให้เขายืมอ่ะ โอเคก็มีความสุขอยู่ในด้านหนึ่งนะคะแล้วก็อีกด้านหนึ่งก็ แค่ให้เราแบบเออระวังมีสติอย่าไปว่าระวังระวังแล้วมันดูน่ากลัวกับว่ามีสตินิดนึงก็จะมีความสุขมากขึ้นนะคะเพราะว่า เออมันก็เป็นช่วงเวลาเวลาหนึ่งอะเนาะ ก็ขอให้ชาวราศีกุมนะคะมีความสุขมากๆนะคะกับสิ่งดีๆที่จะเข้ามานะคะมีอะไรจะคอมเมนต์ก็เขียนมาได้ในช่องของ Khun Me Ong_คนโชคดีนะคะฝากกดไลค์กดติดตามแล้วก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะสวัสดีค่ะ